สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องแฮปปี้บินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวทุ่งนานะครับ ว่าทุ่งนาวันนี้เขาทำอะไรกันครับ วันนี้เขาทำการไล่นกนะครับ ไล่นกที่นกลงมากินข้าวเปลือกที่ชาวนาได้หว่านไว้นะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ วิธีการไล่นกนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเห็นคนอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันครับ อันนี้นะครับเป็นทุ่งนาที่ทำการหว่านเมล็ดข้าวใหม่ๆนะครับ จะทำให้มีเมล็ดข้าวนะครับ เมล็ดข้าวเปลือกนะครับ ลอยอยู่บนดินนะครับ แล้วเราก็กลบน้ำลงไป ทีนี้เนี่ยนกมันก็จะมาลงมาจับเกาะกินเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับ เราจึงต้องทำการเฝ้าระวังไล่นกนะครับ ตรงโน้นคือคนเฝ้าระวัง เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเวอร์ชันภาษาคำเมืองนะครับผม เพราะว่าเราอยู่เหนือ เป็นบ่าวเหนือ เราจะอู้กำเมืองนะครับผม ไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นหุ่นไล่กาครับ ที่ใช้สำหรับไล่นกนะครับผม เราทำไว้เพื่อหลอกให้นกกลัวครับผม ว่าเหมือนกับคนอยู่ในทุ่งนาครับ นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เจอกับลุงเขานะครับ ลุงเขามาเฝ้านกอยู่ทุ่งนาครับ ลุงจื้ออะหยังครับ
ลุงอุทัยครับ
ลุงอุทัย ลุงอุทัยมาเฝ้านกอยู่ตรงทุ่งนาตรงนี้นะครับ มาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
มาตั้งแต่ 6 โมง
6 โมง แล้วเฝ้านกอย่างใด วิธีการอย่างใด มีไหนอุปกรณ์
เออ มีบ่าทบ
อุปกรณ์ อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ของลุงนะครับ คู่กายของลุงเขานะครับ ลุงเขาเอาใช้เฝ้านกนะครับผม จะใช้วิธีการเมื่อนกลงมาอยู่บนทุ่งนาแล้วนะครับ เราจะทำการจุดประทัดหรือว่าบ่าทบนะครับ ภาคเหนือเฮา ทางภาษาเหนือเฮาเปิ้นจะฮ้องว่าบ่าทบนะครับ คือเกิดเสียงดังนะครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนกก็จะตกใจแล้วก็บินหนีไปนะครับ เอาลุงไทยสาธิต อ่ะ สาธิต อ่ะ เอาขว้างไหน ขว้างนี่เหรอ
<laughs>
อ้าว นั่น เสียงดัง เมื่อนกได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนะครับ นกก็จะบินหนีหายไป นานะครับ ผมจะมาพูดถึงรายได้ของการทำนานะครับ นาพื้นนี้นะครับ เป็นของป้อเลี้ยงเอสนะครับผม ป้อเลี้ยงเอสเนี่ย เปิ้นทำทั้งหมดอยู่ 14 ไร่นะครับ 14 ไร่ ใช้งบประมาณในการทำไปอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ รวมทั้งค่าจ้างคนงานนะครับ เป็นนาปังนะครับ นาปังเราจะใช้คนนะครับ หว่านเมล็ดกล้าลงไปโดยใช้เครื่องนะครับ เครื่องเดี๋ยวนี้เครื่องมันสะดวกสบายแล้วนะครับผม ไม่เปลืองค่าแรงเยอะครับผม เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ที่ราคาประมาณ จะได้รายได้รวมทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าๆ นะครับผม รวมทั้งของงบของรัฐบาลที่เอามาให้กับเกษตรกรของผู้ปลูกข้าวนะครับ จะอยู่ที่ไร่ละ ทั้งเก็บและทั้งเกี่ยวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณไร่ละ 1,600 บาทนะครับ ครับผม จากที่เราได้มาสัมผัสบรรยากาศการไล่นกตามทุ่งนานะครับ วันนี้นกไม่ลงมาตามทุ่งนานะครับ เพราะว่าตอนเช้ามันได้ไปกินของแปลงข้างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของเขาบอกว่ากินจนอ้วนกลับไม่ได้เลยครับ <laughs> วันนี้นะครับเรามาทำนี่คือเป็นการทำนาปังนะครับผม นาปัง การทำนานั้นแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ คือนาปีกับนาปังนะครับ นาปีเราจะทำในฤดูนะครับ คือปีละหนึ่งครั้งครับ ส่วนนาปังนี่เราจะทำได้หลาย ๆ ครั้งใน 1 ปีนะครับผม การทำนานั้นในช่วงนาปีนะครับ เราจะมีการหว่านเมล็ดนะครับ เสร็จแล้วจะทำกันในช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนของฤดูฝนของทุก ๆ ปีนะครับ
ในสมัยครั้งพุทธกาล
การทำนาในช่วงเนี้ยนะครับ ชาวบ้านจะไปหว่านกล้าเมล็ดลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พระภิกษุสงฆ์อ่ะเดินออกมาไปข้างนอกนะครับ ทำให้ไปเหยียบต้นกล้าของต้นข้าวนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้นข้าวก็ได้ล้มตายกันนะครับ จึงเกิดประเพณีการเข้าพรรษานะครับ เกิดขึ้นนะครับ ให้พระสงฆ์จำศีลอยู่ในวัดนะครับ เป็นเวลา 3 เดือน เมื่อต้นกล้าโตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถึงฤดูการออกพรรษานะครับ เราก็จะทำการเก็บเกี่ยวครับผม ในการทำนานั้นแบ่งออกเป็นอยู่สองอย่างนะครับ มีนาปีกับนาปังนะครับผม วันนี้ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ